สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ใครยังไม่นอน พบเจอกันยามดึกๆนะครับ คลิปนี้ผมมีมา3องค์นะครับ นี่ อันนี้เป็นเจ้าสัวรุ่น4นะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นย้อนยุคนะครับ เป็นหล่อโบราณแบบยุคต้นฮะ หล่อแบบยุคต้นนะครับ แล้วก็ห่วงเชื่อมแบบยุคต้นนะครับ นี่ฮะ <coughs> มีโค้ดนะครับ อันนี้ดูง่ายนะครับ สร้างปี 2559 นะครับ ที่เขาเรียกว่ารุ่นสร้างเขื่อนนะครับ ปี 59 นะครับผม อันนี้ตอนนี้ไปรุ่น 6 แล้วนะ อันนี้รุ่นที่ 4 นะครับ รุ่น 3 ก็หลักหมื่นนะครับ นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินก็รุ่น 3 ก็ไปน่าจะหลักแสนนะครับนะฮะอันนี้เนื้อเงินก็หลักหมื่นแล้วนะครับ ของนี้เลี่ยมทองมาพร้อมใช้เลยผมประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ทองก็แท้ผ้าก็แท้นะครับ อันนี้ไม่ต้องวัดดวงนะครับ FC นะครับ แดงแป๊ดเลยนะฮะ อันนี้เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นะฮะ พระพวกนี้ราคาไม่มีหล่นนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะนะครับ พระแท้ดูง่ายเนี่ย ห่วงเชื่อมแบบโบราณนะครับ ห่วงเชื่อมก็เอกลักษณ์เขาจะมีเขาใช้เงินเชื่อมนะครับนะฮะน่าจะเป็นเงินนะ ผมส่องแป๊บนึงคล้ายๆผมดูเนี่ยน่าจะเป็นเงินนะที่เขาเชื่อมนะครับ ใช้เงินเชื่อมนะ นี่ดูง่ายนะฮะ ใครไม่มียุคต้นที่หลักล้านเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ พิธีดีพิธีใหญ่นะครับ พระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกนี่ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ปีลึกแล้วด้วยนะปี50ปี59นะปี59หล่อแบบหล่อโบราณนะครับ หล่อแบบยุคต้นนะครับ เห็นไหมพื้นผิวเขาจะไม่เรียบนะครับ หล่อโบราณนะครับ ดูง่ายนะฮะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะ นี่ฮะ แดงแป๊ดเลยนะครับ มีโค้ดด้วยนะฮะ มีเก๊แล้วนะ แต่เก๊โค้ดไม่เหมือนนะครับ เก๊โค้ดจะไม่เหมือน โค้ดจะมีเส้นเสี้ยนอยู่ข้างในนะครับ แล้วโค้ดก็จะตอกลึกเป็นเห็นไหมตั้งลึกเลยนะฮะ โค้ดเป็นตัวหนังสือจีนนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็มีตัวเลขกำกับนะครับ นะฮะ อันนี้เราเดินสนามพระแล้วก็ไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่าพระจะถูกเก็บถูกขายผ่านโซเชียลกันเยอะนะครับ วางนอกสนามจะไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ ราคาขยับไปเรื่อยๆนะครับ เก็บพวกนี้ก็คือว่ามีมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับ เหล่าโบราณนะครับ อันนี้เลข 450094 นะครับ นี่ผมก็ซื้อหวยไว้แล้ว <laughs> เผื่อถูกหวยนะ นี่ดูง่ายนะครับ ทองแท้นะครับ ทองนี่เจ้าของเขาเลี่ยมมาก็น่าจะมี ผมว่าไม่ต่ำกว่า 4,000 นะทองนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4,000 เพราะทองแพงนะครับ ทองก็เหลืองดีนะครับเขาเรียกมานานแล้วนะครับ ดูง่ายนะแท้ดูง่ายองค์นี้ผมเอา เจ้าของเดิมเขาเปิดไว้ 7,000 นะครับเขาเปิด 7,000 ผมก็ตัดเข้ามาอีกที ผมเอา 6,500 นะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับพระแท้ทองแท้นะครับผม นะครับพระแท้ทองแท้นะครับเห็นไหม ดูง่ายนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อโบราณเขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มกระจังนะครับเนี่ย หรือที่เรียกรุ่นว่ารุ่นเจ้าสัวนะครับแต่ว่าสมัยโบราณเขาเรียกว่า ซุ้มกระจังนะครับนะฮะ เหมือนซุ้มหน้าประตูวัดนะครับเห็นไหม นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ รุ่น 4 นะฮะ ปี 2559 รุ่นสร้างเขื่อนนะครับน่าเก็บ นะครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมนะฮะ เอา 6,500 นะครับ FC นะฮะทักมานะครับผม นะครับ อันนี้ได้มาวันนี้เหมือนกันอันนี้ได้เป็นท้าวเวสสุวรรณผมไม่แน่ใจวัดไหนแต่เป็นพระแท้นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อผงแก่น้ำมันนะครับ นี่ฮะเขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับผม เห็นกระบองไหมชัดมากเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ย มีตัวหนังสือแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับพยายามอ่านเนี่ย วัดอะไรเนี่ยนะ เห็นไหมมีชื่อวัดนะครับ ผมอ่านไม่ออกแต่เห็นข้างหน้าว่าวัดแน่นอนนะ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมเอา 1,500 นะครับผมนะฮะ อันนี้ต้องวัดดวงนะเพราะว่า ผมไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่แล้วก็วัดไหนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่จะเก๊จะแท้เราเอาไปห้อยคอได้เลยนะครับผม รับรองว่า ใช้ได้ใช้ดีนะครับ พุทธคุณก็ นะป้องกันพูดผีปีศาจนะครับโชคลาภนะครับผมนะฮะ เนี่ยวัดอะไรนะผมอ่านไม่ออกนะครับ <coughs> นะฮะ ใช้ได้หมดนะครับเนี่ยเนื้อ ผงนะครับเนื้อผง เนี่ยดูง่ายนะส่วนตัวผมว่าดูง่ายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวัดไหนแล้วก็ราคานะครับแต่พระเก่าแน่นอนนะพระเก่านะครับ เนี่ย นะครับ เอา 1,500 นะครับเปิด 1,500 นะสวยนะครับเขาเรียกมาอย่างนี้เลยนะครับเรียกมาอย่างนี้พร้อมใช้เลยนะครับ ใครชอบจัดไปนะเอา 1,500 นะวัดดวงกันไปนะครับผม นะครับ แล้วก็มาองค์นี้องค์นี้ก็แท้นะ แต่เป็นเกจินี่ดูง่ายเลยนะครับด้านหลังเหมือนแช่น้ำมนต์นะครับผม นะฮะเป็นทรงเจดีย์นะครับ พระแท้เลยนะดูง่ายหยิบมาแท้เลยนะ แต่เป็นเกจิยุค24กว่าแน่นอนนะครับเห็นไหม มีร่องรอยเนี่ยเห็นไหมเป็นคราบน้ำมนต์นะคราบน้ำอันนี้น่าจะแช่น้ำมนต์นะครับ อันนี้เอาไป เอาไปพันท้วนแล้วกันนะครับผม นะฮะเอาไปพันท้วนนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ แต่พระเนื้อแท้เลยนะเห็นไหม พระมีอายุนะครับ24 กว่านะครับ นะพระแท้นะ วัดใจกันไปนะวัดดวงกันไปเลยนะครับ เห็นไหมเอาพันเดียวนะครับผม เนื้อสวยมากนะครับเห็นไหมเนื้อผ้าแท้เป็นอย่างนี้นะเห็นไหม นะครับอาจจะไม่ถึงยุคสมเด็จโตแต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะครับผม นี่ด้านหลังมีร่องรอยการแช่นะเห็นไหมแช่น้ำมนต์นะครับ ดูง่ายนะครับพาดูง่ายนะ เอาพันท้วนนะครับผมนะฮะลองดูนะครับใครชอบทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับคลิปนี้นะ ประมาณนี้ครับมี3องค์นะครับ3องค์นะชอบองค์ไหนทักมานะครับทักไลน์มานะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ